สวัสดีครับเป็นหัวหน้าของ Re-Fav ครับวันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ ต้องการที่จะให้ ลงไฟล์ am.am2 data นะที่เป็นของจริงๆมันเหมือนกันกับของ TANK-G เลยนะฮะสำหรับ BLACKBOX กับ TANK-G เหมือนกันนะฮะไม่มีปัญหาก็คือวิธีการเดียวกันนะฮะ ก็ จริงๆเขาให้ช่วยลงไอตัว Acoustic Sim นะผมว่าที่คุยกันในคอมเมนต์แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันคือ Acoustic Sim มันเยอะมากที่เขาส่งลิงก์มาให้นะมันเป็น ไดร์ที่ว่า ดาวน์โหลดนะฮะผมก็เดี๋ยวบอกวิธีแล้วกันแล้วก็ไปหาตัวที่เป็นของตัวเองเหมือน ที่เราจะใช้ก็แล้วกันเนาะปะเดี๋ยวจะบอกวิธีให้ดูที่หน้าจอไปด้วยนะปะ โอเคมาที่หน้าจอ ก็ อ่ะทันนี้นะฮะ คุณวันชัยนะคุณวันชัย ขออนุญาตอ่านชื่อนิดหนึ่งอันนี้พอดีส่งไดร์มาให้ผมตรงนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไหนเป็น Acoustic Sim นะมันค่อนข้างเยอะแต่ก็เดี๋ยวจะบอกวิธีแล้วกันนะฮะว่าเราจะ ทำอย่างไรถึงจะลงไอไฟล์ AM 2 Data อะไรนี่ได้นะมาเหมือนกับ TANK-G ทุกอย่างนะฮะ เบื้องต้นก็คือไปที่ เขียนว่า M-VAVE ก็ได้นะ M-VAVE ปกติก็คือเว็บของ M-VAVE นี่แหละนะ M-VAVE Cool Web เนี่ย ก็ไปดาวน์โหลดไอตัว ANN นะครับ ANN ดาวน์โหลด ANN นะ Initial ANN แล้วก็ตัวอัปเดต 1.0.3 อัปเดตนะโหลดมาให้เรียบร้อยเพราะว่า จริงๆแล้วไอ้ตัวนั้นนะที่เป็นตัวเดิมของเขานะ PC สำหรับ PC เหลือเนี่ยตัวนี้ MEFCS ตัวนี้มันจะลงไม่ได้นะฮะมันถึงมันจะขึ้นก็จริงแต่มันมองไม่เห็นเหมือนมันไม่มองไม่เห็นไฟล์ของ .am นะเราต้องใช้ตัว นี้นะ ANN Effect Training Software เนี่ยนะฮะ ก็พอโหลดมาเรียบร้อย ก็ จะได้ ไฟล์แบบนี้นะฮะ อันนี้ผมก็โหลดมาตั้งแต่ TANK-G แล้วล่ะ มันก็จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้เราก็คลิกขวาแตกไฟล์ก่อนนะแตกไฟล์ก็จะได้ไฟล์แบบนี้นะฮะ มันก็จะมีตัวอัปเดตตัวนี้นะอัปเดตอยู่นี่นะฮะเราก็เอาตัวอัปเดตเนี่ย copy อัปเดตไปนะฮะนี่ผมเคยทำวิธีไปใน TANK-G แล้วเนาะ copy เอาไปแล้วก็ไป เข้าไปในนี้ มีไฟล์ที่มันต้องแตกไฟล์อีกทีนะตรงนี้เรามาแตกไฟล์อีกทีนะคลิกขวาแตกไฟล์อีกทีเป็นไฟล์ที่ผมแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วมันก็จะมีอยู่ในนี้นะเรากดเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกอยู่เงี้ยเข้าไปที่แอปนั่นเองนะมันก็จะ เอาตัว ANN เนี่ย มาวางนะฮะก็คือคลิกขวาแล้วก็เลือก paste มาวางไว้ตรงนี้นะฮะจากนั้นเราก็ ติดตั้งนะติดตั้ง double click ไฟล์ตัวนี้ ANN ติดตั้งไปให้จบนะฮะพอให้จบตัวนี้เราจะเข้าไปมันจะมีไฟล์นี้ขึ้นมานะชื่อว่า Synco ถ้าเราไปวางไว้อย่างนี้มันจะง่ายคือมันจะลิงก์หากันเองแต่ไม่งั้นถ้าบอกเราไม่วางก็ได้นะจริงๆเราทำติดตั้งแล้วก็ เอามาไว้ที่นี่อ่ะว่างั้นเถอะมันก็จะเนี่ยเป็นอย่างนี้ ANN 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 เข้าไปที่แอป ถ้าวางถูกต้องมันก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่นั่นเองนะฮะประมาณนั้นอ่ะตัวนี้เรากดเข้าไป Synco
เอาเหรอ
เห็นไหมลาดมันแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ หน้าตามัน ทีนี้เราก็เชื่อมต่อตัวเครื่องเรา กับคอมพิวเตอร์ไว้เลยนะต่อ USB เอาไว้เรียบร้อยนะผมต่อ USB-C เข้าไปคอมพิวเตอร์ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วนี้ต่อเข้าลำโพงมาเล่นแต่นี่ว่ากีตาร์มีสายเดียวนะตอนนี้ <laughs> โอเค เราก็กดลิงก์ได้เลย ปุ๊บมันก็จะลิงก์ได้เลย อันนี้เสียงที่ลองลงดูเมื่อกี้โหลดมาน่าจะตัวหนึ่งมั้ง ที่เขาส่งลิงก์มาให้ผมนะ เราดูตัวอื่นก็ได้ มันจะมีแอมที่เป็น
มาเมื่อกี้หนึ่ง ที่ว่าใกล้ไก่
.am นะของเขา นี่ Angry Driver อะไรนี่นะผมลองดูแล้วกัน Business High Gain Standard ลองสักตัวหนึ่ง
ไก่ ไก่
อันนี้เป็นแอมนะเอา MXR หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ Tube Zone เมื่อกี้ลอง Marshall 1959 ไปนะฮะ ประมาณนี้เอาตัวไหนก็ได้อะ MI นี่ก็ได้อะ ดาวน์โหลด
ไหน
หายยังโอเคมาแล้วนะโอเคมันอยู่ในดาวน์โหลดละ
อันนี้คือไก่ แล้วรูปนี้
นี่ MI
ไก่
Tube อะไรอะ Tube Zone อะไรสักอย่าง <laughs> Tube Zone ป่ะ Tube Zone 4นะเป็นไฟล์ .ma2 จากนั้นที่เราลิงก์ไว้ก็ เอาเข้ามาเลย import นะฮะกด import แล้วก็ไปที่ ดาวน์โหลดนะไปที่ดาวน์โหลดของเรา ดาวน์โหลด มันจะอยู่ใน C user
อาจูเขียนทีตัวใหญ่
ชื่อของเรานะแล้วก็ดาวน์โหลดเห็นไหมฮะมันจะมีเมื่อกี้ผมดาวน์โหลดมาตัวหนึ่งเป็น Marshall 1959 อันนี้ดาวน์โหลดที่มาล่าสุดนะครับเป็น MI Audio Tube ปึ๊บเข้ามาแค่นี้อันนี้เสียงเดิมนะดูที่เสียงเดิมก่อน เดี๋ยวใส่เข้าไปแล้วกดคำว่า send แค่นี้เองฮะ โอ้เบาลงเยอะเลย
นี่คืออะไร
นะดาวน์โหลดเรียบร้อยก็ สามารถที่จะเลือกเอาไว้ที่ตรงไหนก็ได้นะกด save
แล้วนี่แหละแปลว่ารูปภาพ
ปึ๊บอย่างนี้ เลือกเอาไว้ที่นี่ผมไม่ได้ save เนาะเพราะว่าผมจะใช้ตัว Factory เหมือนเดิมเรามาอีกสักอันหนึ่ง ผมไม่รู้อันไหนมันเป็นอะคูสติกเนาะไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่น่าจะใช่นะมันเป็นไฟล์อื่นนะฮะ ไม่รู้ว่าข้างในมันมีหรือเปล่าลองเอามาดูก็ได้นะ ไม่รู้เลยเอาจอห์นเมเยอร์สิเป็นไง เป็นไฟล์ zip เหรอ โหลดยังอะ
400
กำลังบีบอัดไฟล์โอ้แสดงว่าไฟล์ใหญ่โตมโหฬารแน่เลย โหลดละโหลดละโอเค ข้างในไม่รู้มี AM2 อยู่ป่ะนะ
ไม่ได้ถือการ์ตูน
โอเคมันเขียนว่าจอห์นเมเยอร์
ไหนดูอันนี้ดิ
จอห์นเมเยอร์ลองแตกไฟล์ดู
การ์ตูน
เขียนว่าอะไร
เอาไว้ที่นี่แหละจะได้หาง่าย โอเคข้างในเป็น
มันเคยมีอยู่ไหนเนี่ย
จอห์นเมเยอร์กับ reverb
มันเป็นหนังสือ
อ๋อนี่มันเป็นมีทั้ง AM2 แล้วก็มี IR ด้วยนะโอเค
ใช่
อยู่นี้นี่นะเดี๋ยวผมลองเอาจอห์นเมเยอร์ Lead Solo ใส่เข้าไป เขาก็มีเยอะอยู่นะก็ลองดูกด Import เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็
หมายถึงว่าเขาเขียนว่า
นี่ขึ้นละจอห์นเมเยอร์นะอยู่ในนี้คลิกเข้าไปคลิกเข้าไป
ไหนเขียนว่า
เกียร์ solo tone เนาะ ตัวนี้ที่เป็น AM2 มาถึงจะมองเห็นนะฮะก็
ใช่อยู่
ปุ๊บเข้าไปอันนี้เสียงเดิมเป็นงี้ เดี๋ยว send เข้ามา ก็เสียงจอห์นเมเยอร์เป็นงี้เหรอ เสียงก็ประมาณนี้นะเขาทำไว้ผมก็ไม่แน่ใจ ย้อนกลับไปมันมีจอห์นเมเยอร์ rhythm reverb พอดีผมมีกีตาร์เป็นสายเดียวอยู่ เป็น reverb ดูนะ กด send เข้ามา เสียงนี้
เดี๋ยว
ถ้าเสียงมันเบาก็เราค่อยมาปรับ gain ปรับอะไรเพิ่มได้นะแบบนี้นะฮะ นี่ อยากได้ดังแค่ไหนก็ พวกความถี่
อ๋อพี่ออกแล้ว
ย่านเบสย่านอะไรก็ปรับได้เหมือนกันเนี่ย เสียงกลาง ก็มันมา EQ ได้อีกทีหนึ่ง ประมาณนั้นส่วน IR ตัวนี้ มันก็น่าจะเข้าได้นะ IR เดี๋ยวผมลอง IR ก่อน ตัวไอ้ SincoAnn เนี่ยมันเข้าได้หมดนะ หรือเปล่าจำไม่ได้ละ นะดาวน์โหลด
อ๋อนี่ไง COM
IR ของจอห์นเมเยอร์เมื่อกี้นะมันมีทั้ง IR ทั้งไอ้นี่
อ่ะนี่ไง
มีนะเข้าได้อยู่นะ มาได้อยู่ ลอง send IR เข้ามา send ตรงนี้นะ อ๋อได้เลย เราก็สามารถเอา IR ในโปรแกรมเดียวกันได้เลยนะไม่ต้องใช้ EFS แต่ว่าไอตัวโปรแกรมไอ ที่ว่าอีกตัวหนึ่งอะนะมันชื่อว่าอะไรอะลืมชื่อตลอดเลย อะไรนะเนี่ย MEFCS เนี่ยมันจะเป็นตัวปรับรายละเอียดเนาะแล้วมันก็ลง IR ได้นะแต่ตัวเนี้ยลงได้ทั้ง IR ทั้ง AMP นะใช้ SincoAnn ดีกว่านะผมว่ามันเลือกมาได้เลยนี่ กลับไปเดี๋ยวเราใช้ ของจอห์นเมเยอร์อีกอันหนึ่งได้แล้วกด send ที่นี่นะเพราะว่ามันแยกกันเห็นไหมอยู่ช่องเล็กนี้เป็นของ IR ช่องนี้เป็นของ AMP กด send เข้ามาอันนี้เสียงเดิม กด send เข้ามา
พ่อก็เป็นโรคไม่ได้
เดี๋ยวเราเอาตัวนี้มาด้วยให้มันเป็นคู่กันซิว่าเป็นยังไงของจอห์นเมเยอร์เนี่ย ตัวนี้นะเลือก rhythm มา IR กับ AMP ของเขานะฮะ
แม่งง แม่ก็ลองพิมพ์ดูดิ ว่า ต้มภาษาอังกฤษว่าอะไรรู้เลย
ก็ประมาณนี้ถ้าเราจะ save ของ IR ก็กด save แบบนี้นะฮะ IR มีกี่ตัว 20 เหมือนกันเนาะ20 เหมือนกันนะฮะ มันเป็นของเบส 16 ถึง 20 เนี่ยมันเป็นของเบสนะเราสามารถที่จะไปไว้ตรงนั้นก็ได้นะฮะเช่นกันตัวนี้ ก็ save ไว้เหมือนกันนะฮะแต่เราจะจับคู่แบบนี้ก็ได้นี่เขาทำคู่ไว้ให้เลยนะก็คือเป็น amp แล้วก็ IR ด้วยนะฮะเหมือนของจอห์นเมเยอร์อะไรที่ส่งลิงก์มานะประมาณนั้นก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ <laughs> เสียงอาจจะเบานิดหนึ่งไม่เป็นไรโอเค ก็จบดีกว่า <laughs> ต้องใช้ตัวโปรแกรมด้วยนะ SincoAnn นะฮะก็จะสามารถที่จะลงพวก Ampsim แล้วก็ IR ได้พร้อมกันเลยทั้ง2อย่างนะฮะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ